สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาทุ่งนานะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะกลับ บ้านนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปเอากระเป๋าก่อนค้นเสบียงมา ไม่ค่อยเยอะ มะขามนะคะ หรือว่า บักขามคน ละคนลาวหรือว่า คนอันนี้ ไม่มีมืออะทำไง เฮ้ย เอา เราก็เจ็บสียังไงเนี่ยไม่มีมือ
โอ้สีทั้งเก็บเลยตัวล่างเลยแบบนี้หันตัวล่างอีกแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวเราขอเก็บสีก่อนนะ
เออ ตามเสาแล้วตามจุดแล้ว
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนเก็บกระเป๋าเสร็จนะ
อันนี้ใส่เป็นของอย่างนี้เบิ่ง นี่ลูกไหม เอามา
ตอนนี้กลับบ้านเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะจะค่ำแล้วนะคะ เรากำลังจะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเรา ก็จะเดินทางต่อไม่ไกลนะ อีกแป๊บหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ ดูสิตะเวนมันค่ำแล้วมันค่ำแล้ว ที่เห็นว่าแขนเราเป็นอะไรเราเอาสีมาทานะคะ
เอาเรื่องยังมาแขนเจ้าของค่ะ มันก็เปลี่ยนจะเลี้ยว
นี่ตรงนั้นน่ะมันมีไม้ไผ่หรือว่าตัวอะไรก็ไม่รู้
เลี้ยวเลี้ยงเลยแต่แขนมาแล้วแขน
มันมีตะเวนตกเลยนะคะใครอยากดูมันสวยมากเลยนะตรงนั้นนะตรงนั้นนะ เฮ้ยตรงนั้นก็สวยค่ะตรงนั้น ตรงที่มันเป็นตะเวนตก มีต้นตาลด้วยนะ ใช่ไหม แม่นบอกแม่
พอแล้วมันเอาฮะ
มันต้นตาลปะ
ต้นตาล
โอ้ย โทรศัพท์สั่นแป๊บนึง
ตาลต้นตาล
เดี๋ยวแป๊บนึง มันเดียง
แม่ว่าเดียว หลายมากเลย
รถที่อะไรมาตรงนั้นนะรถที่อะไรมาตรงนั้น เนี่ยมีต้นอะไรก็ไม่รู้มันตั้งแบบนั้นนะทุกคนนั่นนะ
ปากขนาดเลย
มันตั้งแบบมันตั้งมา มันตั้งแบบนั้นนะทุกคนไม่รู้อ่ะ นี่ก็บุกป่าไปเลยค่ะ
ว่าที่เขาเลย
โอ๊ย เดินต่อค่ะเดินต่อนะ โทษนะคะพูดภาษาไทยไม่คล่อง
มาเอาไว้มันตกหลุมก็ได้ตกหลุมก็ได้
โอ้ยแม่
อ๋อเช้าแล้ว เอาไปหา
แล้วรอตอนกลับบ้านนะคะบ๊ายบายค่ะ ถ้าถึงตอนกลับบ้านแล้วทุกคนรอน้ำลายไหลได้เลยนะคะบ๊ายบาย
มันไหลเลย